กุ้งมาปล่อยครับค่าออกซิเจน8กว่า บ่อนี้เลี้ยงปลาอยู่นะครับ มีปลานิล นะ แล้วก็ ปลาตะเพียนอะไรมั้ง เอาไปกุ้งมาปล่อย ดูซิดูนะครับ ว่าจะอยู่เท่าไหร่ วันนี้วันที่อะไร11แล้วเนี่ย ขอบคุณครับนะครับทดสอบเอากุ้งมาปล่อยนะครับ โดยวันนี้วันที่12นะครับกุ้งก้ามกราม หรือว่าเรียกกุ้งแม่น้ำ นะครับ ตัวประมาณ 5-7 เซน มีถึง10ด้วย ดูซิว่าจะรอดไม่รอดขอบคุณครับ น้ำวัดได้ 8.2 ออกซิเจนเท่าไหร่ 8นะครับปล่อย ทดลองดูนะครับว่า วันนี้วันที่12มิถุนายนนะครับ ปล่อยไปเลยครับโอเค ชึบ บ่อขนาดนี้นะครับ12มิถุนา ดูสิ ปกติบ่อป้าเขาจะประมาณปีหนึ่งอ่ะกว่าจะเก็บขึ้นดูที่ว่าจะ เหลือไหม <laughs> นะ
ใช่ใช่
เอาให้หมดเลยครับพี่ เลย
หลบเลย
นั่นน่ะโอ้ยกระโดดกระโดดโอ้ยวิ่งโอ้ยว่ายน้ำดีเลยอ่ะ
ชอบเลยอ่ะ ชอบเลยอ่ะ นั่น
ลอยตัวจะเป็นอาหารปลาหรือเปล่า คอยดูตอนต่อไป
ไม่ปลายังไม่โตหรอก
ยังไม่โตใช่ไหมครับ
ไม่โต ไม่เป็นหรอกนะกุ้งฝอยมันยังอยู่เลย
เหรอ
ใช่
บ่อตรงนี้ก็อยู่หลังหมู่บ้านนะครับวราบดินทร์ก็คือหมู่บ้านผมก็คือซอยไปรษณีย์นะครับ ผ่านบ่อยตอนนั้นมาจากปั่นจักรยานบ่อเนี่ย เล็งๆอยู่ โอเคขอบคุณครับ
ได้กุ้งตัวเล็กๆมา 5-6 ตัวครับ ตัวเล็กๆ 5-6 ตัวเต็มหม้อ หนึ่ง นึ่งให้หลานกิน
กุ้งเอาวันนั้นเอามากินยังไงนะพี่บอกกล้องหน่อย ตัวใหญ่แล้วใช่ไหม
ตัวใหญ่แล้ว
ประมาณกี่เดือน เมื่อเกือบปีเนาะ
เกือบปี
ไหนขอดูรูปหน่อยสิพี่ขอดูรูปหน่อย
ลูก
ดูรูปหน่อยฮะนี่เจ้าของก็คือที่บ่อนะครับ บ่อที่ผมมาทดลองปล่อยไว้นะครับ
มาก
รูปนั้นอ่ะเปิด นี่รูป นี่ครับ นี่
นะครับ
ลูกต่อไป
ก็ นี่นะฮะ
ใหญ่แล้วนะครับ
ครับผม มานึ่งฮะมานึ่ง
ไหนเปิดวิดีโอเมื่อกี้พี่ที่พี่ส่งให้ผม นี่โอ้โห ใหญ่แล้วเนี่ย
นี่ครับ
รอดนะครับ
รอดนะ
ใช้ได้นะครับเลี้ยงอยู่กับปลานะครับ
รอดครับ ใช่ครับ
บ่อธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะครับ
ครับผม
พอดีมืดแล้วนะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อยู่หลังบ้านผมเองซอยไปรษณีย์นะครับบ่อตรงนู้นนะครับ โอเคใครสนใจขอบคุณครับ